ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็ อีกหนึ่งคลิปครับสำหรับ mix สำหรับใครที่ยังขาดแคลน mix ครับผมครับก็มีหลายรุ่นหลายราคามากมายถ้าเลือกครับสำหรับคนที่ชอบร้องคาราโอเกะสำหรับคนที่มีปีอยู่อยากขยับเป็น mix ครับผมแนะนำเลยครับ mix หลายรุ่นหลายยี่ห้อนี้ตอบโจทย์ท่านแน่นอนครับสำหรับตัวนี้ครับผม 1,000 บาทครับผมขึ้นราคามา50 บาทเพราะว่า ราคาขึ้นมาตั้งนานแล้วครับแต่เรายังไม่ขยับขึ้นครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ลูกค้าทุกท่านครับตัวนี้ราคา 1,000 บาทครับสามารถใช้ไฟรถยนต์ได้ครับโดยใช้ อะแดปเตอร์ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ครับผมเห็นไหมครับตู้ที่จุดบุหรี่ของเราครับผมครับตัวนี้เสียบไปก็สามารถเสียบเข้าได้เลยครับสามารถใช้งานบนรถยนต์ได้เลยตัวนี้ครับผมครับถือว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่มีเครื่องเสียงรถยนต์อยู่แล้วต้องการร้องคาราโอเกะตัวนี้ตอบโจทย์สุดครับผมดีเพราะอะไรเพราะว่า1ครับใช้ไฟรถยนต์ครับจะไม่ hum นะครับผมครับจะไม่ hum จะไม่มีผ่านอะแดปเตอร์เลยทั้งนั้นเลยครับข้อดีเขาอยู่ตรงนั้นจะไม่ hum ครับแต่ถ้าพวก mix พวกนี้ครับถ้าไปต่อเป็นอะแดปเตอร์เป็นอะไรปุ๊บ hum แน่นอนครับผมครับเพราะรถยนต์ถือว่าระบบกาวสำคัญมากที่สุดครับผม mix ตัวนี้ก็จะมี2ช่องสัญญาณไมค์นะครับผมครับ ไมค์1ไมค์2ครับผมครับจะมี gain ด้วยนะครับมี gain ครับปรับเบสครับกลางแหลมครับแต่ละช่องพร้อมทุกอย่างครับผมแล้วก็มี Echo ในตัวครับนี่ Echo ในตัวสำหรับคนที่ชอบร้องคาราโอเกะครับผมแล้วก็ยังมีพิเศษอีกหนึ่งช่องคือช่องนี้นะครับนี่ช่องพิเศษครับผมครับพิเศษคืออะไรครับผมช่องนี้สามารถควบคุมได้ทั้งระบบ USB Bluetooth ครับผมเวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธครับกดนี้ลงหนึ่งครั้งนะครับกดลงไปครับผมเห็นไหมครับให้เป็นสัญญาณ USB ครับ USB คือช่วงนี้ครับเป็นช่วงบลูทูธนะครับผมครับ ก็จะรับสัญญาณชุดนี้เข้ามาตรงนี้แล้วก็เร่งตัวนี้ดังเลยครับถ้าเอาเป็นสัญญาณเข้านะครับชุดนี้ก็สามารถรับสัญญาณแก๊กทั้ง RTA ทั้งแก๊กธรรมดาได้ด้วยนะครับผมครับแต่เรากดตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะงงครับกดตัวนี้ขึ้นก่อนครับเพื่อให้สัญญาณตรงนี้เข้ามาตรงนี้ครับผมครับแล้วก็เร่งตรงนี้ก็ดังเลยครับผมสำหรับ mix ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากกับราคา 1,000 บาทครับผมมาทีนี้เรามาขยับอีกหนึ่งรุ่นครับ รุ่นนี้ครับก็ดีขึ้นมาอีกครับ2ไมค์เหมือนกันครับมีเอฟเฟกในตัวมี EQ ในตัวครับผมสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรเยอะมากมายครับอยู่แบบครัวเรือนครับแนะนำตัวนี้จบกว่าครับผมครับตัวนี้ก็ราคา 2,000 บาทเท่านั้นนะครับผม 2,000 บาทเท่านั้นเขามีอะไรบ้างในตัวนี้ครับผมไมค์2ไมค์ครับผมไมค์2ไมค์1ไมค์2ไมค์ครับตัวนี้ข้อดีอีกหนึ่งตัวคือ EQ ครับ3 parametric เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นครับเบสครับผมเบส กลางครับผมแหลมครับผมตัวนี้ถือว่า EQ ครบมากครับผมสำหรับ EQ ครบมากทางด้านเอฟเฟกของเขาครับก็ ครบเหมือนกันครับมีหลายเสียงเอฟเฟกมีทั้งหมด 99 เสียงครับผมสามารถเลือกกันเลยครับทั้งเอฟเฟก Echo มีทุกอย่างครับผมในตัวนี้ครับผมครับแล้วอีกครับผม EQ ครับอีกหนึ่งชั้นครับ EQ ครับก็เป็นตัวกรองสัญญาณเสียงก่อนออกหา power หรือออกหา cross แล้วอีกหนึ่งชั้นเหมือนกัน EQ ครับ EQ ตัวนี้ก็7 band ครับผมครับจะละเอียดมากขึ้นว่าเป็นโทนเบสครับโทน mid low ครับโทนกลาง mid high แหลมครับครบเบ็ดเสร็จในตัวนี้ครับในตัวเขาก็จะมีบลูทูธในตัวด้วยนะครับนี่มีบลูทูธในตัวสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยครับโดยช่องเปิดเพลงหรือช่องบลูทูธจะแยกออกจากช่องไมค์ครับอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ครับช่องเพลงช่องบลูทูธอยู่ตรงนี้ครับแยกออกจากช่องไมค์ครับผมครับนี่ครับการแยกเปลี่ยนสัญญาณก็ตรงนี้นะครับผมครับอย่าลืมนะครับถ้าเราเป็นบลูทูธครับกดลงครับ กดลงคือรับสัญญาณฝั่งนี้ครับผมรับสัญญาณฝั่งนี้นี่ครับฝั่งนี้ครับเป็นโซนบลูทูธแล้วก็เร่งตัวนี้ขึ้นเลยครับผมครับถ้าเราผ่านแก๊กครับผมกดขึ้นครับกดขึ้นแล้วก็เร่งโทนนี่เลยครับแก๊กก็ดังทันทีเลยครับผมครับอีกหนึ่งตัวครับราคา 2,000 บาทครับผมมาขยับอีกรุ่นครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับราคา 2,600 บาทแต่เพิ่มไมค์มาอีก2ไมค์เป็น4ไมค์ครับตัวนั้นจะมีแค่นี้นะครับมีแค่ฝั่งนั้นแต่ตัวนี้เพิ่มมาอีกครับเป็น4ไมค์การใช้งานก็เหมือนกันทั้งหมดครับ EQ 3 Parametric Effect ครับผมช่อง USB ครับนี่ช่อง USB Bluetooth Effect EQ ครบเหมือนกันครับสำหรับตัวนี้ราคา 2,600 บาทสำหรับใครที่ต้นทุนน้อยครับแต่อยากเสียงเอฟเฟกครับแนะนำตัวนี้เลยจบแน่นอนครับผมครับมาครับทีนี้ขยับไปอีกรุ่นใหญ่รุ่นหนึ่งครับนี่รุ่นใหญ่รุ่นหนึ่งคือรุ่นนี้ครับรุ่นนี้เป็นสไลด์ครับผมครับความแตกต่างกันยังไงครับผมลูกค้าก็ยังงงว่า สไลด์ครับกับ volume อันไหนดีกว่ากันครับผมครับถ้าใครเน้นทนทานครับผมแนะนำเป็น volume ครับนี่แนะนำเป็น volume ครับนี่แต่มันก็ดูไม่สวยครับนี่ เน้นทนทานแนะนำเป็น volume เพราะว่าฝุ่นจะไม่เข้าใน slide mix ครับแต่ความสะดวกสบายครับก็สู้สไลด์ไม่ได้ครับต้องแลกกันครับผมความทนครับกับความสวยครับผมครับมาดูฟังก์ชันพิเศษของ mix ตัวนี้กันครับผม mix ตัวนี้ครับผม6ไมค์6ช่องสัญญาณครับราคา 3,600 บาทครับขึ้นมา100 บาทนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าต้นทุนขึ้นตั้งแต่ปีก่อนแล้วครับผม200 บาทครับต้นทุนขึ้นเข้ามาครับผมครับแต่เราตึงราคาไว้เพื่อให้ลูกค้าของขวัญปีใหม่กับลูกค้าครับพอจบปีใหม่ครับเราก็ขึ้นตามของเขาเลยครับผมครับตัวนี้ขึ้นราคา100 บาทเป็น 3,600 บาทนะครับครับตัวนี้ก็ทางด้าน EQ ครับ3 parametric ครับเบสกลางแหลมครับครบทุกอย่างแก๊กครับก็เสียบได้ทั้ง2รุ่นครับแก๊กคินอนก็ได้แก๊กธรรมดาก็ได้ครับผมครับอันนี้พิเศษขึ้นมาครับมีชุดมอนิเตอร์สำหรับใครที่มีร้านอาหารครับหรือห้องคาราโอเกะหรืออะไรก็ตั้งครับที่มีมอนิเตอร์ครับนี่สามารถส่งเป็นมอนิเตอร์ได้เลยครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกครับเอฟเฟกในตัวครับเป็นระบบสไลด์ครับผมครับเป็นระบบสไลด์ครับและเสียงครับค่อนข้างที่จะโอเคครับไม่ว่าจะเป็นโทนเบสโทนกลางโทนแหลมครับผมปรับแล้วมีเสียงเปลี่ยนคือ mix ให้ดีครับบาง mix บางตัวครับดันขึ้นสุดเสียงก็ยังไม่เปลี่ยนแต่ตัวนี้ครับผมครับขึ้นนิดขึ้นหน่อยครับรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของเสียงนะครับผมนี่คือหนึ่งจุดที่ mix บางตัวหรือบางยี่ห้ออาจจะทำไม่ได้ครับผมแต่ตัวนี้รุ่นนี้ถือว่าทำได้ครับการ boost การเล่นนิดหน่อยถือว่าทำได้หมดไม่ว่าเป็นทางด้านเอฟเฟกครับมีทุกเสียงเหมือนกันครับผมครับหลายคนก็สงสัยครับ mix 6ช่องเหมือนกันมันต่างกันตรงไหนครับผมครับอย่างตัวนี้ครับผมครับ1 2 3 4เขา6คะแนนครับนี่รวมอยู่ช่องนี้ครับนี่5 6คือช่องสัญญาณนะครับผม5 6คือช่องสัญญาณครับนี่ครับนี่คือ6ช่องอีกแบบหนึ่งครับแต่ตัวนี้ครับผม6ช่องเต็มนะครับ1 2 3 4 5 6ครับตัวนี้จะฟังก์ชันครบกว่าสามารถใช้ได้ทั้ง6ช่องเลย6ช่องไมค์6ช่องเปิดเพลงครับผมการเปิดเพลงก็ใช้ได้2รูปแบบครับไม่ว่าเป็นระบบบลูทูธครับนี่บลูทูธก็ กดตรงนี้ครับผมแล้วก็นี่เร่งตัวนี้ขึ้นคือระบบบลูทูธนะครับผมแล้วก็สามารถนี้ดีครับเห็นไหมครับ in ครับนี่ in คือขาเข้าพวกแจ็ค RTA ครับผมแล้วก็เสียบเข้าโทรศัพท์ครับผมก็สามารถเร่งช่องนี้ได้เหมือนกันครับผมสามารถ รับได้หลายช่องทางเหมือนกันครับ EQ ครับ Aux Effect ครับผมครบทุกอย่างสำหรับ mix ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากครับ mix ตัวนี้แล้วก็จะมีคลิปการใช้งานอยู่1คลิปนะครับลูกค้าก็สามารถเข้าไปดูได้ว่าเขาใช้งานยังไงฟังก์ชันเป็นยังไงบ้างครับผมครับ อีกหนึ่งรุ่นครับ 3,600 บาท 6 ไมค์ครับแล้วก็ขยับอีกหนึ่งรุ่นครับ 3,800 บาท ตัวนี้เป็น mix 8 ไมค์ครับผมครับต่างกันยังไงไม่ต่างกันเลยครับผมเหมือนกันทุกอย่างครับแค่ฝั่งนั้น6ไมค์ปิดตรงนี้ครับ6ไมค์เท่านี้ครับอันนี้8ไมค์เพิ่มขึ้นแค่2ไมค์ครับลูกค้าเพิ่มตังค์แค่200 บาทเท่านั้นครับก็ได้อีก2ช่องสัญญาณครับผมครับมาทีนี้ขยับมาอีกหนึ่งตัวครับนี่ power mix ครับนี่ power mix หลายคนสงสัยว่า power mix มันต่างกันตรงนี้ยังไงครับผมอันนี้เป็น mix ใบมีแต่สัญญาณออกครับจะไม่มีเสียงออกนะครับแค่สัญญาณออกเฉยๆครับผมแต่ตัวนี้ เป็น power mix ครับสามารถต่อลำโพงได้เลยบางคนก็ยังสงสัยอยู่ครับผมตัวนี้ราคาก็อยู่ประมาณ 3,900 บาทขึ้นมา100 บาทนะครับขึ้นมา100 บาทตัวนี้ก็ครบทุกอย่างเหมือนกันแต่ข้อเสียอย่างเดียวคือเขาเป็นระบบ Echo ครับยังไม่เป็นระบบ Effect ครับผมถ้าเป็นระบบ Effect mix ตัวนี้ก็ตกประมาณ 6,000 ถึง 7,000 นะครับผม 6,000 ถึง 7,000 ถือว่ายังแพงอยู่ผมว่ายังไม่คุ้มที่เราใช้งานครับผมถ้าเราจะซื้อ 6-7,000 ครับผมแนะนำ mix ตัวนี้1ตัวครับแล้วก็ power ครับ AB 600 CR ครับผมครับตอนนั้นคุ้มกว่าแน่นอนครับผมครับและได้เสียงที่แรงกว่าวัตต์ที่เต็มกว่าครับผมครับมาดูด้วยกัน 3,900 บาทมีอะไรบ้างครับผมในช่องเขาก็จะมีเหมือนกันครับ4ไมค์4ช่องสัญญาณไหมครับ4ไมค์ช่องสัญญาณ ในช่องก็มีทั้ง gain ครับปรับเบสครับปรับกลางแหลมครับอันนี้ก็เป็น Echo ครับเล่น Echo อิสระในตัวนะครับผมนี่ก็เป็น balance ซ้ายขวาครับผมครับการรับสัญญาณก็ได้ทั้งบลูทูธครับ USB ได้หมดครับบลูทูธ USB ได้หมดสำหรับตัวนี้ครับผมครับแต่บลูทูธ USB ต้องเร่งกว่านี้ครับผมนี่ครับเร่งกว่านี้ครับหลายคนสงสัยว่ามี mix ตัวนี้แล้วเราจะต่อเพิ่ม power ได้ไหมเพิ่มได้ครับผมเพิ่มได้ครับขาออกตัวนี้นะครับผมนี่ออกตรงนี้ไปหา power ได้เลยนะครับต่อหา power ได้เลยครับอย่าหลงผิดอย่าเอามาต่อตรงนี้นะครับขาออกไปหา power ครับ power พังแน่นอนครับเพราะว่าโซนนี้ครับเป็นโซนต่อลำโพงครับข้าง150 วัตต์เลยนะครับออกลำโพงครับผมครับ mix ตัวนี้ที่ผมขายกันก็ขัด18 1 ดอกครับ12 นิ้ว 1 ดอกครับต่อข้างนะครับผมต่อข้างครับขับได้สบายครับผมแต่ถามว่าอิ่มไหมมันก็ไม่อิ่มครับแต่มันขับได้ไหมขับได้ครับผมถ้าฟังแบบในบ้านในห้องถือว่าตอบโจทย์จุดนี้แน่นอนครับแต่ถ้าเอางานกลางแจ้งครับก็คงจะสู้ power ไม่ได้ครับผม ครับแล้วก็ลูกค้าสนใจรุ่นไหนก็สามารถเรียกซื้อตามใจท่านได้เลยครับงบเล็กตัวนี้ก็ใช้ได้ 1,000 บาทครับงบขยับขึ้นมาอีกอยากร้องเพลงที่มีเอฟเฟกต์ในตัวครับตัวนี้ครับราคา 2,000 บาทมีเอฟเฟกต์ในตัวครับเสียบไมค์ไม่พอครับก็ขยับไปถึงรุ่นครับ4ไมค์ครับ 2,600 บาท หรือใครได้รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกตัวนี้ครับ 3,600 บาทครับผมครับยังเสียบไม่พออีกครับรุ่นนี้ 3,800 บาทครับหรือใครมีตู้อยู่บ้านแล้วครับอยากได้ mix ไปตัวเดียวต่อจบกดตัวนี้ครับ 3,900 บาทครับตอบโจทย์งานทุกท่านแน่นอนครับเอาล่ะครับผมก็ฝากไว้ครับสำหรับ mix จากบริษัทเอกซาวครับผมขอบคุณครับผม